โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาจัดทีมนะครับผม ฟูลทีมกองหน้านะ โอ้โห บอกเลยว่า อื้อหือนะฮะ ฟูลทีมกองหน้า ลุย แมตช์เดย์นะฮะ อาจจะเป็นชุดที่ดีที่สุดไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ นะฮะ ฟูลทีมกองหน้า นะฮะ เดี๋ยว ต้องจัด ต้องจัด สปาร์ตา ก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละผมว่านะ นะ ฟูลทีมกองหน้าลุย matchday auto เป็นเมสซี่ นะฮะ เมสซี่โหย เก้าสามว่ะ สปาร์ต้าว่ะ ฟูลทีมกองหน้า ลุย matchday นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับผม น่าจะทีมนี้แหละ มา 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 matchday นะฮะ matchday matchday จริงๆผมเล่นจบไปแล้วนะ matchday อันเนี้ย เล่นจบไปแล้วแต่อยากจัดว่ะ อยาก full team ว่ะนะฮะกองหน้าทั้งหมดนะ เป็นกองหน้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้านะฮะ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แอล ดับเบิลยู เอฟ ก็คือกองหน้าเหมือนกันนะครับผมจับลงมานะฮะโอเค ชุดนี้ ชุดนี้ เล่นได้ไหมไม่รู้ แต่ก็ต้องลองนะครับผมมา จับลงเล่น matchday นะฮะ full team กองหน้าลุย matchday นะครับผมนะอาจจะไม่ชนะ แนะนำว่ามันไม่ชนะแน่ๆ มันไม่ชนะแน่ๆ เพราะว่าเกมรับเนี่ย เป็นกองหน้าเอามายืนเกมรับ โดนเละแน่นอน แต่ก็ต้องยิงให้ได้เยอะที่สุดเหมือนกันนะฮะ ต้องยิงให้ได้เยอะที่สุดเพื่อ ก็ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่นะ เราอาจจะชนะก็ได้นะ ถ้าเรายิงได้เยอะแล้วเราอุดอะแบบอุดเลยกองหลังแบบอัดเต็มที่อะนะครับผม นะฮะ โอเค มาจับคู่แป๊บนึงนะครับผม โอเคเรียบร้อย โอ้โห เจอแรงน้อย นะฮะ เจอแรงน้อยว่ะ ปกติ matchday จะเจอแต่ผู้แบบ พันสี่พันห้าอะไรเงี้ย ได้เจอแรงน้อยแต่ก็มานะครับผม ฟูลทีมกองหน้า จัดลง matchday นะฮะ เจอฝรั่งเศสด้วยกันด้วยนะ จะยิงเละ หรือจะโดนยิงเละ ก็รู้กันนะครับผม แต่โอกาสที่จะโดนยิงเละเนี่ยเยอะนะฮะ มา พร้อมพร้อมพร้อม แมตช์เดียวเท่านั้นนะฮะ แมตช์เดียวเท่านั้น
Well, we have the most perfect day for you.
ว่าจะเล่น ฟูลทีมไทยก็เปลี่ยน
A warm hello in every sense of the word.
เปลี่ยนไม่ ได้แล้ว เพราะว่าไป เลือกฝรั่งเศสไว้ก่อน
The sun is out and football has
แล้ว จะทำไทยก็ไม่ได้แล้วนะฮะแต่เล่น ฟูลทีมไทยสนุกดีนะ
a special place on this most idyllic of days.
นะฮะมันท้าทายอ่ะ มา
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
กองเต้ วะ กองเต้วะ กองเต้เจอ กองหน้าทั้งทีมจะเป็นยังไงฮะดูซิ
and it means so very, very much.
เมสซี่ครับ ผม ใครแล้ววะเนี่ย ชิลินสกี้
The scene could not be more beautiful.
ฮาแลนด์ ฮาแลนด์อุ้ย ฮาแลนด์ อย่ายิง อย่ายิงกู
To look at.
เรียบร้อย โอ้โห สามนาทีเท่านั้น
Yeah!
สามนาทีเท่านั้น
That's a sign of things to come. He can make himself unplayable here.
นะฮะโคตรไว
On some occasions, when star players really mean business, the entertainment value doubles,
โคตรไว สามนาที เท่านั้น นะมา แต่การ เอาคืนเราก็มีเพราะ ว่ากองหน้าเราก็จัดเต็มเหมือนกัน
and we could be in for a treat
นะเอ็มบัปเป้ฝาก
after such a stunning opening.
แทงขึ้นหน้า
And that is stunning.
พลาดอย่าง นี้
Just too hot to handle.
โดนสวนกลับก็น่า กลัวนะครับผม
That is just a top drawer finish.
เมสซี่ฮะ
He was always in control and couldn't have placed it any better.
แทงไปเลยฮาเล่นอีก แล้ว ก็กลัวตายเกมนี้น่าจะโดนไม่ต่ำกว่า สี่ห้าลูกอะ
Well, that has certainly made things.
ยิงโอ้โหลูกนี้น่าจะกดเต็มหลอดนะฮะ
Real chance! Oh, wonderful effort, all by himself.
น่าจะกด เต็มหลอดเหมือน กัน นะโอเค
I just hope he won't let the failure to score affect him.
มา โดนหนึ่งลูกครับ ผมมาสยาเป็นโกนะฮะ
With the ability he has,
มาสยาเป็นโก
he can reproduce.
มาที่สเตอร์ลิง ไปนู่นซานโชมาโกมองฮะ กิสลีโกมอง ฝากเบนเซม่าโอ้โหรู้สึกว่ากองหน้ามาจับมายืนกลางก็ไม่ค่อย work เหมือนกันนะ มันส่งไม่ค่อยดีแล้วมัน
Referee rightly gives him
มันมัน มันไม่ได้อ่ะ
play.
มันไม่ได้อ่ะนะครับผมล้ำหน้าไปทีนะลูกนี้ มาแต่ก็ยังโดนแค่หนึ่ง นะจะพยายามไม่ให้โดนเยอะมาก นะ จะพยายามยิงเหมือนกัน นะกองหน้าตั้งทีมว่ะ กองหน้าตั้งทีมใช่ว่าจะดีนะ
Davis. Forward it goes.
นะยิงไม่ได้เหมือนกัน นะ
Ball's come loose and the chase is on.
มาที่เอ็มบัปเป้ครับผม
And they've been caught out here.
โหไม่มีใครสกัดได้เลยว่ะลูกหมูอย่างนี้โอเว่นเคลียร์ไปก่อน นะ ฮะ
Owen can get it clear.
คือสกัดยากมาก มาอย่างนี้เมสซี่น่าจะถึงก่อน มา ไปขึ้นหน้าไปเลยฮาเลนฝาก
Benzema.
ฝากเอ็มบัปเป้แทงลูกนี้ฮาเลนสู้
Mbappe.
เขาไอ้หนูโอ้โห
Runs through here. Oh, real danger here.
ใจเย็น ดึงหนึ่ง ที
And he's shown him a clean pair of heels.
โอ้โหเสียดายนะครับผม
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
นะโกวิ่งออกมา แม่ จะได้ยิงอยู่แล้วนะฮะเล่นทำสวยมากลูกนี้ นะ
No, that's not the ball he wanted.
เอาใหม่ เอาใหม่โอกาสเรามีนะครับผม โอกาสเรามี
Owen.
มาใช่ว่าจะไม่มีมีนะมีเกือบได้ยิงเหมือนกันนะ
Sancho.
เอ็มบัปเป้ ฮาเลน
Mbappe.
ฮาเลนรอแล้วก็แทงลูกนี้ไปเลยเอ็มบัปเป้ขอยิงเลยเรียบร้อยโอ้โห
Mbappe.
เอาว่ะฟูทีมกองหน้าก็ยิงได้นะครับผมแต่เกมรับ
Runs are really pouncing on any strong passes in midfield.
บอกเลยว่าโคตรแย่
We're talking seventeen interceptions at the back of the net.
นะเกมรุกอะดีอยู่แล้วนะ ครับผม มา
It's counter-attacking heaven.
แต่เกมนี้มัน เหล็กๆนะ เมสซี่ฮะ เมสซี่วนไปหนึ่งที
And that has added a whole new complexion to the game.
อย่าพลาด นะ อย่าพลาดนะเอ็มบัปเป้ฮาเลนพร้อมยิง นะ
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show.
นะแต่ โกโกเนี่ยพร้อมเสีย ตลอด พร้อมเสีย ตลอดตลอดเลยที่ยิงมาคือพร้อม
It could go either way.
เสีย นะมาที่ฮา เลนอุ้ย
Oh, what a ball!
ซาปาต้าว่ะซาปาต้ายืนหลังว่ะ
Messi.
มาที่ฮาเลนนะโหตันเหมือนกันนะนะขึ้นไม่ไหวไม่มีช่องเลย
Sancho.
เอ็มบัปเป้ฮาเลนอยู่ตรงกลางคนเดียวอย่างนี้เข้าซ้ายพอดีขอ
Mbappe.
ใส่เลยโอ้ชนเสานอกโอ้โห
Nicely measured. It's a hit! Well, that was nice, but not quite the end product required.
เนี่ย ไม่ชนเสานอกโอ้โหเกือบจะ ขึ้นนำแล้ว
That was created because of
นะฮะทำเป็นเล่นไปนะ
good lively movement, which pretty much dictated the pass.
ประมาทนะฟูลทีมกองหน้า นะฮะ แน่แน่ เอาเรื่องนะครับผม นะฮะ มาที่กองเต้ฮะ
Conte.
มาที่
Hoists it forward.
เอ่อซิลินสกี้ซา ปาต้าสู้เขาไอ้หนุ่มเอาเรื่องกันนะซาปาต้า
He's picked him out. Oh, well defended.
ยืน กองหลังนะฮะ
That had to be done.
แน่นเหมือนกัน ไปให้อ่าเบนเซม่าเอ็มบัปเป้ฝากบาสเทน
Benzema
กดไม่ติด
comes under pressure and it's come loose.
นะ มาที่ชิลินสกี้ฮะ
Zielinski has created one goal already.
ปอกบา ยกมาที่เมสซี่
And it's Messi.
เมสซี่เมสซี่โอ้โหน่าจะยิงอ่ะลูกนี้ดูจากทรงแล้วปั่นด้วยโอ้โหเมสซี่ยาวจับกูนะ
Shot!
นึ บนะครับผม
Very well to that.
นึบเลยไม่ กระจอกเลย
Well, his last go, Peter, the keeper just received and made
นะ มา เดือด เหมือนกันนะ สนุกนะเล่นอย่างนี้เล่นปกติมันเริ่มเบื่อแล้วหาอะไรใหม่ๆเล่นนะ มาเป้ฝากฮาเลน
Mbappe.
ฮาเลนแทงมาลูกนี้ถึงก่อนขอเสาแรกโอ้โหติดเซฟกูนะฮะโอกาสเยอะนะ
Mbappe. Denied brilliantly.
โอกาสเราเยอะนะ
Mbappe sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
มา ลุยกันต่อ เปิด ลูกนี้เมสซี่ โค้งๆเข้าไปฮะ โค้งโค้งเป็นใครไม่รู้ ไม่ถึงใครเลยนะครับผมเปิดมาลูกนี้
Zielinski.
แล้วก็จบเกมครึ่งแรกครับผมอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะไม่แย่นะ
Had a look. Blown his whistle for the half time.
ไม่แย่ผมคิดว่าจะโดนแบบยิงแบบเละๆอะไรอย่างเงี้
So, a very watchable game so far.
ย ก็ไม่นะยิงยิงคืนได้ด้วยนะ
Action at both ends and the scenes level.
เนื้อเกม รับซาปาต้าเด่นสุด ซาปาต้ามีเบียดได้ด้วยนะฮะโอเค
Thoughts on the first half? That was a fantastic forty-five minutes of football.
ไปต่อเกมครึ่งหลังกัน
I'm really hopeful.
นะครับผมไปฮะ โอเคครับผมมาเกมครึ่งหลังสำหรับฟูลทีมกองหน้านะฮะสนุกนะ
France
นะสนุก เหมือนกันนะ
the second half.
อาจจะส่งส่งไม่ดีอาจจะส่งไม่ ดีก็ไม่เป็นไรนะลูกนี้
Changes made by outside the other stand.
ซาปาต้าเจอฮาเลน ซาปาต้าเอาอยู่บอกเลยว่าซาปาต้าเอาอยู่โอ้โห
Benzema.
นะเปลี่ยนจากกองหน้ามาจับยืนกองหลังด้วยเนี่ยซาปาต้าเนี่ย เอาอยู่นะ
Sancho drives it forward.
นะ มาซานชูไม่น่าถึงก่อนวะโดนเบียดมา
And it's played forward.
เมสซี่ฮะ มาตรงกลางชิลินสกี้
Zielinski.
ผ่านมาซาปาต้าฮาเลนเลยโอ้โหโคตรเด่น
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
เอาอยู่เอาอยู่เลยอ่ะแบบอยู่หมัด เลยอ่ะฮาเลนอ่ะ นะเจอซาปาต้าเข้าไป มาตีฮาเลนอีกแล้ว ยังไงสิเอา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 เบียดสู้เบนเซม่าไม่ได้
Benzema
ไปดีครับ ฝากไปไกลๆ ไทยไปเลยฮาเลนความเร็วสวยสวย
Looking to force his way through.
สวยเข้าซ้ายดึงยิงเรียบร้อยดีครับผมโอ้โห
Tries a shot! Goal!
ทำเป็นเล่นไปนะ
France! And the game is well and truly turned on its head.
ฟูลทีมกอง หน้า ไม่โอ้โหกด ออกเลยเหรอ กดออกเลยเห รอ
That really is so, so impressive.
โอ้โห ไม่จบเกมซะด้วยนะครับ ผมเจอไปสอง
That's always a great sight, you know, on the football pitch.
ลูกกดออกเลย ว่ะ
Minimal footage, show great balance.
เฮ้ย มันไม่ยอมเลยมันกดออกเลยอ่ะดูดิ โอ้แต่แม่งมันนะเอาจริงมันนะยิงไปสองเม็ดแม่งฟูลทีมกองหน้าแม่งได้เรื่องนะนะฟูลทีมกองหน้าได้เรื่องเลยว่ะยิงไปสองเม็ดจากฮาเลนนะครับ ถึงกับกดออกอ่ะคิดดู โอเคครับผมก็ถือว่าสนุกไปแบบนะมันมันก็ท้าทายเลยนะคือกองหน้าเราก็พร้อมยิงอ่ะแล้วก็กองหลังแม่งพร้อมเสียตลอดเวลาแต่เกมเนี้ยซาปาต้าแม่งทำดีมากเลยเอาฮาเลนอยู่เลยจริงๆซาปาต้าแม่งโคตรดีแล้วก็กองหน้าแม่งพร้อมยิงตลอดก็คือสนุกดีนะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็เรียบร้อยเลยไม่จบเกม กดออกไปก่อนสำหรับอ่าฟูลทีมกองหน้าลุยแมตช์เดย์ในวันนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.